สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2 พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมกรมสอบสวนคดีพิเศษ dsi ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนข้อเท็จจริงในคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์หรือแตงโมพร้อมคณะพนักงานสอบสวนพาตัวแทนสื่อมวลชนลงเรือสปีดโบ๊ทโดยมีการเตรียมเรือที่จะใช้ในการตรวจสอบจุดต่างๆตลอดลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด 5 ลำ โดยเรือทั้งหมดเคลื่อนตัวออกจากท่าเรือบ้านเรือเล็ก ทางทิศใต้ลอดใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ผ่านสะพานพระราม 5 มุ่งหน้าไปจุดแรกที่เจ้าหน้าที่จะเริ่มทำการสแกนพื้นที่คือบริเวณท่าทรายใกล้เคียงกับบริษัทภูลพิพัฒน์จำกัด โดยจุดนี้ได้นำโดรนบินสำรวจสแกนเหนือลำน้ำเจ้าพระยาเพื่อนำภาพมุมสูงไปประกอบประมวลเป็นภาพ3มิติเส้นทางที่เรือลำเกิดเหตุแล่นตามข้อมูล GPS จากนั้นเรือได้มุ่งหน้าต่อไปยังทิศใต้ลอดใต้สะพานพระราม 7 มาจอดบริเวณกลางลำน้ำเจ้าพระยาบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 ตรงข้ามกับหน้าอาคารรัฐสภาโดยบริเวณจุดนี้เจ้าหน้าที่ได้จอดให้คณะพนักงานสอบสวนและสื่อมวลชนบันทึกภาพและใช้เครื่องมือสแกนบริเวณโดยรอบพื้นที่รวมถึงสแกนหาวัตถุใต้ผิวแม่น้ำเจ้าพระยาโดยบริเวณจุดนี้เรือชะลอความเร็วเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องมือที่เตรียมมาสแกนทั้งอากาศยานและทางน้ำรวมถึงมาจำลองตามคำกล่าวอ้างที่มีภาพถ่ายปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของแตงโม โดยบริเวณจุดที่ตรงกับปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 เรือลำของนายแพทย์ธวัชชัยให้ความสนใจและใช้เวลาลอยลำอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ 15 นาทีส่วนทางคณะพนักงานสอบสวนกลุ่มสอบสวนคดีพิเศษได้นำเรือลอยลำสำรวจตามจุดต่างๆล่วงหน้าทั้งหมด 8 จุดตามที่แจ้งกับสื่อมวลชน สำหรับวันนี้กรมชลประทานร่วมกับกรมเจ้าท่ายังได้ปฏิบัติการคู่ขนานด้วยการใช้เครื่องโซน่าสแกนตลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาตลอดเส้นทางนำข้อมูลใต้น้ำทั้งหมดมาประกอบกับข้อมูลของคณะพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ต่อมาเวลา 10:40 น.เจ้าหน้าที่ dsi ใช้เครื่องมือเลเซอร์ scanning สแกนหาภูมิประเทศเทียบเคียงข้อมูลที่รวบรวมได้ก่อนหน้านี้ประกอบกับวันเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบหาว่าบริเวณจุดนี้คนบนเรือมาทำอะไรบริเวณวัดค้างคาวซึ่งตามข้อมูลที่ได้จากพยานคนบนเรือมาหยุดบริเวณจุดนี้ประมาณ1ชั่วโมง ขณะที่นายไกรศรีระบุว่าจุดนี้เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจหลังจากได้ข้อมูล ว่าเรือรับเกิดเหตุลอยลำอยู่บริเวณนี้เป็นเวลานานเพื่อจะนำไปรวบรวมข้อมูลกับที่ได้มาก่อนหน้านี้โดยความพิเศษของเครื่อง laser scanning จะสามารถจำลองเหตุการณ์เทียบเคียงภาพเสมือนจริงได้มากที่สุดในคอมพิวเตอร์เทียบกับวันเกิดเหตุ เครื่องนี้สามารถทำงานประกอบกับข้อมูล GPS เนื่องจากใช้ระบบเดียวกันผ่านสัญญาณดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นข้อมูล GPS ข้อมูล GPS โทรศัพท์และภาพถ่ายแผนที่ดาวเทียมแล้วจะนำไปทำรูปแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก3มิติจำลองเหตุการณ์ประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์โดยจะใช้วิธีการตั้งสมมติฐานว่าใครทำอะไรที่ไหนให้มีความใกล้เคียงกับข้อมูลที่ได้จากพยานให้มากที่สุด อุปสรรควันนี้มีผลกับเครื่องมือคือเรื่องของกระแสน้ำเนื่องจากเครื่องมือจะต้องอยู่ในสภาพพื้นที่นิ่งเพียงเพื่อที่จะประมวลผลได้แม่นยำสำหรับเครื่อง laser scanning ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้นำมาใช้ในการเก็บข้อมูลประกอบหลักฐานที่ได้มาก่อนหน้านี้โดยเครื่องนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ1 ล้านบาท